ดูยังครับ ผมดูแล้ว แต่เสียดายไม่ได้ดูในโรงหนัง ดูในออนไลน์สตรีมมิ่ง แม่ก็เข้าใจนะ เพราะว่าคนลงทุนสร้างเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าหนังต้องอยู่ในโรงหนัง แต่เขามองว่าหนังต้องอยู่ในโลกใบนี้ อยู่ในอากาศ <laughs> ก็ขอบคุณที่เขาสร้างขึ้นมา ขอบคุณที่ให้โอกาสพี่อุ๋ยและทีมงาน ขอบคุณที่เขาผลักดันให้เกิดหนังเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้ ถ้ามือไม่ถึงถ้าทุนไม่ถึงทำยาก เนื่องจากว่ามันมีองค์ประกอบสำคัญที่มันผ่านกาลเวลาไปแล้ว มันต้อง remaking ขึ้นมาใหม่ พูดง่ายๆงบ production design ต้องสูงมากนะครับ งบการผลิตต้องสูงมากนั้นทุนน้อยทำไม่ได้ อินดี้ทำไม่ได้ ในแง่ความรู้สึกก็ดูได้เรื่อยๆ เพลินๆนะครับ ไม่ถึงกับปี๊ดปาด ไม่ถึงกับ peak ไม่ถึงกับอารมณ์ความรู้สึกร้องห่มร้องไห้อะไร แต่ก็เหมือนได้รำลึกอดีตที่ผ่านมาแล้ว แต่สำหรับคนรุ่นใหม่ก็คงตื่นตาตื่นใจ กับภาพที่เห็นกับการเดินทางตัวละครกับการพากย์หนังกับบรรยากาศสมัยก่อน กับบรรยากาศยุคมิตรชัยบัญชากำลังโด่งดัง ในแง่ production สุดทุกอย่าง บท กำกับ การแสดง ถ่ายภาพ ตัดต่อ ดนตรีประกอบ แสงสีเสียง ทุกอย่างครบถ้วนบริบูรณ์บาน เงินไม่ถึงทำไม่ได้ หรือเงินถึงแต่ฝีมือไม่ถึงก็ทำไม่ได้ ผมสืบค้นมาคนทำหนังก็เป็นคนที่มีอายุมากพอสมควร เป็นคนที่ผ่านการทำหนังมาอย่างช่ำชองนะไม่ใช่เด็กๆหรือคนรุ่นใหม่เหมือนสัปเหร่อนะครับโอเค ผมไม่เปรียบเทียบหนังสองเรื่องนี้ หนังสองเรื่องนี้เปรียบเทียบไม่ได้นะครับ มันคนละแบบ ในแง่ของการเป็นนักพากย์ผมมองว่าชีวิตนักพากย์ยังอ่อนเบาไปหน่อย ยังไม่ถึงขีดสุด เพราะชีวิตนักพากย์มันจะเป็นอารมณ์หลากหลายกว่านี้ถึงกว่านี้เยอะ แต่เข้าใจเขาคงจะเลือกเล่าในแง่มุมนี้เป็นการ road movie เดินทางไปเรื่อยเดินทางไปเรื่อยพากย์หนังไปเรื่อยค้นหาไปเรื่อยเจอนั่นเจอนี่สารพัดแต่ก็ไม่ได้เจอแบบวิกฤตการณ์มากมายนัก นะครับเน้น conflict ในตัวเองใน conflict ยุคสมัยมากกว่า ในแง่การแสดงเป็นไงก็ทุกคนในเรื่องนี้ก็ได้มาตรฐานหมดนะครับมีบางตัวที่แม่งเล่น fake เหลือเกินที่ผมรับไม่ค่อยได้ <laughs> คือความสำคัญของการเล่นจริงกับเล่น fake เนี่ยมันทำให้เราอินกับไม่อิน อินน้อยอินมาก ถ้าจริงมากก็อินมาก ถ้าจริงน้อยก็อินน้อยถูกต้องไหมอันนี้ความจริงกับความไม่จริงเนี่ยเราแยกกันลำบากมากตอนนี้ แต่ว่ามันก็พอผ่านไปได้เพราะองค์ประกอบแวดล้อมมันเอื้ออำนวย ในฐานะนักแสดงถ้าได้รับบทบาทแบบนี้นะครับมันทุ่มเทเต็มร้อยอยู่แล้ว และมันเอื้อมาก4คนอยู่บนจอตลอดเวลาทุกซีนอยู่ร่วมกันเนี่ยมันจะไม่ดีได้ไง <laughs> นึกออกไหมผมไม่รู้สึกทึ่งอะไรตรงนี้นะครับ ว่านั่นแหละองค์ประกอบอื่นมันส่งเสริมมันไม่ใช่เพราะมันเล่นอย่างเดียว การแสดงจะดีไม่ได้ถ้าเกิดองค์ประกอบไม่เอื้อ เชื่อผมไหมกลับไม่เข้าใจตากล้องไม่เข้าใจทีมงานไม่ส่งเสริม จะทำได้ยังไง เงินไม่ถึงเวลาไม่มี ผมรู้สึกเรื่อง การหวนหาอดีตมากกว่า ในมุมผมมิตรชัยบัญชาไม่ควรจะปรากฏตัวในหนัง ควรจะเป็นอยู่ในจอหนังและเป็นความทรงจำมากกว่า นะเป็นเหมือนว่าเป็นดาราที่เรามองไม่เห็นจนทั้งเขาตายอะไรเงี้ยนะครับความรู้สึกผมนะว่าผมยังไม่เห็นว่าใครที่จะเล่นมิตรชัยบัญชาได้จริงๆ และการที่ให้มิตรชัยบัญชาปรากฏตัวแล้วก็เป็นพระเอกเวียไปเจอมิตรชัยบัญชาเป็นผมว่าเป็น weak point ของหนัง แต่นั่นแหละเขาคงเลือกแล้วคงคิดแล้ว คงตัดสินใจแล้วเราไม่ว่ากันนะครับมันเป็นมุมมองคนทำเนาะก็มีคนบอกว่านี่เป็นจดหมายรักถึงภาพยนตร์ไทยในอดีตจดหมายรักถึงมิตรบัญชาของพี่อุ๋ยนนทรีนะครับก็ถือว่าเป็นหนัง masterpiece ของพี่อุ๋ยนะครับ พี่อุ๋ยมีหนัง masterpiece หลายเรื่องนะครับซึ่งเป็นรุ่นพี่ในวงการหนังซึ่งน่ารักนะครับคนเราไม่มีความทรงจำไม่ได้อะเราอยู่ได้ถึงวันนี้และถึงวันหน้าก็เพราะความทรงจำความทรงจำเนี่ยก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตและมาฝังใจถึงปัจจุบันและก็มีพลังไปถึงอนาคตรู้หรอกไหมงั้นความทรงจำสำคัญกว่าคนมากความทรงจำเกิดจากอะไรความจำได้หมายรู้ งั้นอะไรก็เฝ้ารอว่าหนังเรื่องไหนนะสามารถ recall ความทรงจำสมัยเป็นเด็กสมัยเป็นหนุ่มสมัยเป็นเยาวชนของเราได้หรือเปล่า ถ้ามันได้เราก็อิ่มเอิบหนังเรื่องนี้เอื้อมากต่อการได้ตังค์นะครับถ้าฉายโรงได้ตังค์แน่ๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าความ production มันละมุนละไมมันแนบเนียนไปหมดเลยแล้วก็เรื่องราวมันก็ sensational แปลว่าสัมผัสจิตใจของคนคนรุ่นเก่าก็รำลึกถึงความทรงจำในอดีตคนรุ่นใหม่ก็เห็นสิ่งที่เคยผ่านมาแล้วของรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายมนต์รักนักพากย์หนังที่ว่าด้วยหนังขายาและหนังกลางแปลงของไทยหนังที่อบอวลไปด้วยบรรยากาศของมิตรชัยบัญชา เป็นความทรงจำอันงดงามของเราอายุ50 ปีขึ้นไปเสียดาย ที่มันไม่ได้ฉายโรง